เรือจม ไม่นะเรือฉัน ฮัลโหล ว่าไงนาย อุ้ย ยังมีมันเนี่ยเล่นอีก ปู้ ยิง ยิงพลุ ไม่มีใครเห็นเลยเนี่ย ไม่นะ ยิงอีกครั้งนี้นะ นี่ นาย นาย ฉันมีอะไรให้ดู นี่ ดูดิ นี่เห็นไหมนักมายากล ดูนะ ปิ้ว เป็นอะ สวยปะล่ะ แทนแทน แทนพ่ออีก กูจะอยากกลับบ้าน เฮ้ย วันแล้ววันเล่า เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ย อะไร ใครพร่ำกันหรือเปล่า เฮ้ย ดูแป๊บ ฮะ ปอบหรือเปล่า อี ไอ้ปอบเอ้ย อะไรเกินไม่ใช่ปอบเว้ย จะกินนก เฮ้ย ของฉัน เฮ้ย ต่อยกันอยู่ได้ ต่อยกันทำไม หมัด เฮ้ย หมัดอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว เฮ้ย ต่อยกับฉันนะไม่ เฮ้ย เขาไม่เล่นเว้ย นี่หิวๆ อยู่ นี่ พามหาอะไรเลย เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ดึง อย่า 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 ทำไมมันยาวขึ้นเรื่อยๆ อย่า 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 ฮะ นี่แหละ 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 เออ เราไม่น่ามาเถียงกันเลย เราก็ได้กินทั้งสองฝ่ายแล้ว ดูดิ มีนกด้วย อ่ะ ฉันให้นายแล้วกัน Thank you นี่แน่ มึงให้กินอย่างนี้ โอ้ย อร่อยแซ่บ ฉันทำอะไรดู นี่ นักมายากล จับ เสกกระต่ายจงออกมา อาหาร ติง แดกแม่ง อุ้ย ใช้ได้ เอ้ย สบาย เราเต้นด้วยกันและก็ทำอะไรไม่รู้ด้วยกัน นี่ป้า ไปกันดอกไม้แล้ว ขอบคุณนาย นี่โลมาขี่แม่งเลย กลับบ้านก็ขี่ไม่ได้ นี่ เออ เอ มักกะเด้ง เอ แม่ง ฮะ ยา ไททานิกแม่งเลย ล้อเลียนเขา นี่ ปลา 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 กูไม่กิน เดี๋ยวกูมาเล่น เฮ้ย ตบมือ เฮ้ย นี่ นุก นุก นุกสิมึง นุก นุกไหม นุกเหมือนกันไอ้เพื่อน เฮ้ย เหนื่อยจัง ฉันเหนื่อย ฉันเริ่มหิวแล้วสินะ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย หิวก็หิว เออ เฮ้ย แมงวัน เออ ลืมไปเลยเหรอ เฮ้ย เพื่อนตายนะ ฉันไม่ไหวแล้ว นายอย่าตายดิ นี่ ฉันขอดูอาหารแป๊บนึงนะ อาหารไม่มีแล้ว เฮ้ย พลังนก เออย่า นกหมดแล้ว เราตายแน่ๆ หืม ไม่หรอก นี่ยังไม่ก้นอีก ย่า ย่า ทุกๆ นี่เป็นไงล่ะ มันไร้สาระเดี๋ยวฉันสร้างเรือให้ดู ฮะ อะไรนะ นี่เห็นไหมย่า อะไรฉันจะสร้างเรือให้ดูนะกระจอ อะไรของแกชั่ว ไอ้เหี้ย มึงมีก็ไม่บอกตันแตน